จ้าสวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะน้องถุง
มาที่พี่ที่มี ไอ้แมวกินน้ำ
ทองจะได้แต่งตัวแล้วค่ะ
อืมค่ะ
อ่าฝนหายแล้วค่ะ
เที่ยงกิน ฟังที่ไปตรงนี้เที่ยงแมวกินน้ำ
อ่าฝนหายแล้ว
กินแมวกินน้ำเอาแมวกินน้ำปัง
เอาใส่มือให้นาว
ชุดบักหน่อยก็เป็นธรรมดาได้ชุดบักหน่อยนี่หน่อยหูนี่ ปลาหูนี่ ปลาเป็นธรรมดาเลย
อ่าแต่งองค์ทรงเครื่องกันแล้ว
อ่าแต่งตัวร้อนเย็น เขาไหม
ผมพาให้เราก็นอนเลย
นอนดอก
<laughs>
นอนไป ก่อนก็ เนาะเอามาครับนี่ นี่นะนี่นะใกล้นะ
มาต่อเตียงเอาตีนอยู่
มี
พวงมาลัยคอ
อ่า อ่า แม่มะนาวก็ขึ้นแยงแล้วแม่มะนาว
นี่
ใส่หูมัน
ตุ้มหู ตุ้มหู
เอาเพลงมาฟังอ่ะเพลงมาไทยมันเนี่ยฟังอ่ะ
เพราะเลย
นั่นตัวรอจ้อยสักรูปรอเนาะ ลารอนะ
หลายขัดหลายนี่
เอาใส่ขาใส่ขา
ที่เป็นหน่วยเลย
ใส่ขามาเร็ว
อืม
ใส่ขาไม่เปะสี่ขาเลย เอาลูกเข้า
นะครับ
อืมเอา สวยๆงามๆเอาลูกล่ะ มาพี่ก็มาซอยกันเป็นอย่าง ตอนมาเร็วเลย
โอ้ยมามา
เอาลูกล่ะเข้า
ไปตามมาอยู่บ่
ตามไม่ได้หมดละ
เออ มันใส่เด็กน้ำกันหมด
โอ้ไปตามตามอยู่สิ
อ่า
นู่นแม่มะนาวก็แต่งตัวเกือบเสร็จแล้วแม่มะนาว อ่ารูปหล่อก็แต่งตัวแล้ว
แต่งงานอีกเจ็ดหนึ่งเอา ทำนี่ไปทำนี่ไป
เดี๋ยวลุงเดี๋ยวน้ำเด้อปอกขามัน
<laughs> เห็นน้ำ ต้องลองแล้วก็ไปลงไปเล่นตัว
เนาะคนอยู่ เอ้า
เลิศเนาะ
มะเลย มะสั่งเลย เป็นแมวเลย มะได้เสียง ดีดี ลา คัดว่ะบักลาสิ
อาบน้ำทาแป้งแต่งตัว
เอา ย้อนไปย้อนบ่เบิ้ง ไม่ใช่เบิ้งเฮ้ย
ค่ะ
มาถึงโรมเหรอ เออท่านั่นเออท่าแต่ตรงนั้นไทย ไทยไหม
ถูกเลขเด้อวันนี้เด้อ
เออ เงินสร้างบอกเลยนี่
มามาขามาหามาขา
ตามมา
ถูกเลขเด้อวันนี้
มา
เขียนคิ้วด้วยนะจ๊ะ
อย่างไอ้
อืม
สองคนด้วย
ให้ถูกเลขนะจ๊ะวันนี้
สั่งรอสั่งบรอเนาะอันนี้ของรอเนาะ ของรอเนาะของงามอันนี้เนาะสั่งน้อยน่ารัก สั่งน้อยน่ารัก
สบายเอียง
เตียง
ถูกหวยนะจ๊ะวันนี้
สั่งน้อยน่าฮัก เห็นไหมฮะ
อืมอาบน้ำทาแป้งรอๆเลย จะได้ไปเดินแห่แล้ว
รอแล้วฮะลูกเอา
จ้า <laughs> ดูน้องถุงทองหยอกสาวๆดิ อ่า พี่ๆมาถ่ายรูปด้วยเยอะแยะเลย อ่าวันนี้เป็นงานวันครั้งแรกของน้องถุงทองได้ออกงานนะคะ อ่า อืม อ่าดูแม่มะนาวกิน กินอย่างเดียวเลยแม่มะนาวเนี่ย อ่า
สวัสดีครับ สวยๆลูก
อ่า
ทองครับ ทอง ใช่ ใช่จังหน่อยกับสีลงห้องแล้ว
โอ้อยากได้เสือนี่ มีว่าเสือที่ใส่นี่นะ เสือใส่แน่นี่ใส่น้ำตาน้ำแห่นี่
ครับ
เอาเอาเอา
<laughs> น้องถุงทองหยิบเอาหมดเลย
ลูกละ
<laughs>
เงินเหรียญน่ะ เงินเหรียญเงินเหรียญ
อ่าดูคุณตาให้ติปแล้ว
เอา
อ่า
เอาเงินก่อนนะ เอาเงินก่อน
ไม่เอาไปไปแล้วไปแล้วก่อน
เอา หลวงพ่อแล้ว
หลวงพ่อแล้ววะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เออหุ้ย คุณรองขอบคุณก่อน ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาเอาขนมไข่เดี๋ยวไข่พอมาครับ
มึงเป็นกำลังกินแล้ว
อ่ะกินขนมกินขนม อืม
เอาพอที่บอกไปนะท่านได้บอก
มันบ่มีหยามันกินแล้ว
ตื่นเทละสิบโมง
นั่นนั่นเอาละมันแล้ว
<laughs>
เห็นกล้วยเราไม่เฮ็ดหยังอีก
ตื่นเทละสิบโมง
อ่ะพอแล้ว อ่ะน้องถุงทองสวัสดีครับแม่แม่ก่อนลูกสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้น้องถุงทองขอฝาก
ครับก่อนเร็ว ครับครับสวยๆนั่งลงเร็ว
ให้ฝากกดติดตามฝากติดตามให้น้องถุงทองด้วยนะคะ
นั่งลงก่อน นั่งก่อนนั่งลงก่อน
อ่า จะได้ทำคลิปดีๆให้แม่ๆได้รับชมค่ะสำหรับคลิปวันนี้น้องถุงทองออกงานวันแรกค่ะ งานแรกของน้องถุงทองเลยนะคะแม่ๆค่ะ
มือหน่อยนะ ครับ จับเลยครับ ครับ เก่งจังเลย สวัสดีครับ